นี่แหละค่ะ
ค่ะทีนี้นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะท่ามกลางสถานการณ์ที่ทั่วโลกกำลังเผชิญกับการระบาดในบางประเทศที่มีจำนวนคนที่ติดเชื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถ้าหากย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมาก็ถือว่าหนักหน่วงสำหรับทั่วโลกเหมือนกันแต่ปรากฏว่ามหาเศรษฐีค่ะคนเหล่านี้ไม่ได้จนลงนะคุณนินา
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาเล่นหุ้นหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องไปดูธุรกิจเพราะว่าทาง Forbes Magazine ค่ะได้มีการจัดอันดับอภิมหาเศรษฐีดิฉันพูดผิดดิฉันบอกแค่มหาเศรษฐี
โอ้ค่ะ อืม อันนี้เราเป็นอะไรคะ
อภิมหาเศรษฐีโลกค่ะซึ่งก็มีการจัดอันดับนะคะมาดูค่ะว่าใครที่อยู่ในลำดับต้นๆและเจ้าสัวหรือว่าอภิมหาเศรษฐีของคนไทยคนไหนที่เข้าข่ายอยู่ในนี้ด้วย
อภิมหาเศรษฐี ค่ะอา ค่ะ โอ้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีมากเลยค่ะ
ไล่กันตั้งแต่อันดับหนึ่งดีกว่าเจฟ เบซอสผู้ก่อตั้ง Amazon นะคะ
ค่ะ
มีทรัพย์สินทั้งหมดก็คือคิดเป็นเงินไทย
โอ้โฮ
5.3 ล้านล้านบาท
โอ้โฮค่ะครึ่งหนึ่งของ GDP ไทยไปแล้วนะคะ
ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งสิของเราอ๋อใช่ใช่ครึ่งหนึ่งเกิน
ใช่ค่ะใช่ <laughs> นี่อันดับหนึ่งนะคะซึ่งต้องบอกว่าในช่วงที่โควิดเนี่ยโอ้โฮอเมซอนนี่คนบอกว่าขายดีมาก
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าธุรกิจแบบไหนเนี่ยที่เติบโตในช่วงโควิดนะคะอีลอน
อา โตได้ ค่ะ
มัสก์เจ้าของผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า
อือฮึ
Tesla แล้วก็ SpaceX นะคะมีทรัพย์สินทั้งหมด
ค่ะ
4.53 ล้านล้านบาท 2 บริษัทนี้เป็นบริษัทแห่งอนาคต
ค่ะ อาใช่ใช่
เป็นบริษัทแห่งอนาคตไปดูอันดับ 3 ค่ะ
ค่ะ
เบอร์นาร์ด อาโนและครอบครัวเจ้าของธุรกิจหลุยส์วิตองนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
4.5 ล้านล้านบาทสำหรับทรัพย์สินของเขา
เขาบอกว่าช่วงโควิดนี่เราไปช็อปปิงไม่ได้แต่ความจริงเนี่ยพวกสินค้าฟุ่มเฟือยขายดีเสียงั้นนะคะเพราะคนไทยไปช็อปเองด้วยนะแล้วคนทั่วโลกด้วย
คนจี
เออค่ะ
นด้วยนะคะ
ค่ะ
บิลเกตส์ค่ะผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft นะคะมีทรัพย์สินทั้งหมด 3.72 ล้านล้านบาทมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเจ้าของ
ค่ะ
Facebook นะคะมีทรัพย์สิน 2.91 ล้านล้านบาทอันดับ
90 ล้านแล้ว
1 ถึงอันดับ 5 มีอยู่แค่คนนี้คนเดียวเนี่ยที่เป็นเจ้าของแบรนด์หรูแฟชั่นหลุยส์วิตอง
อืม นอกนั้นเป็นธุรกิจ
นอกนั้นเป็นธุรกิจของอนาคตหมดเลยนะคะ
อืมค่ะ
ถัดไปค่ะมาดูอันดับ 10 มูเกส อัลบานีเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวอินเดียนะคะอันนี้เป็นมหาเศรษฐีอันดับ 1 ของเอเชีย
ค่ะ
2.53 ล้านล้านบาทค่ะ
อืม ค่ะ อันดับที่ 15 กันดีกว่า13 ก่อนแล้วกันนะคะ คุณจงซานซานนะคะ เจ้าของบริษัทน้ำดื่มหนงฟูสปริง ไม่แน่ใจว่าน่าจะอยู่ในจีนหรือว่าไต้หวันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งมีทรัพย์สินนะคะอยู่ที่ประมาณ 68,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 2.06 ล้านล้านบาท ต้องบอกว่าสูงมากนะคะ และเป็นมหาเศรษฐีอันดับ 2 ของเอเชียด้วย
1และ2เนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆกันเนาะอันดับ
โอ้โหใกล้กัน
10 แล้วก็ 13 นะคะมาหัวเถิงค่ะเจ้าของบริษัท
ใช่ค่ะส่วน 15
Tencent นะคะมีมูลค่าทรัพย์สิน 1.97 ล้านล้านบาทนะคะแจ็คหม่าอาลีบาบาค่ะมีทรัพย์สิน
อืมค่ะ
1.45ล้านล้านบาทนี่ก็เป็นโฉมหน้าของอภิมหาเศรษฐีของเอเชีย
ล้านล้าน ค่ะ เชีย
ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในธุรกิจ
อืม
อนาคตเช่นเดียวกันยกเว้นอสังหาริมทรัพย์ที่อินเดียเมื่อสักครู่นี้นะคะทีนี้มาดูโฉมหน้าของอภิมหาเศรษฐี
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้โฮนี่ ค่ะหน้าไม่เปลี่ยนเท่าไรนะคุณฟาง
ไทย
หน้าเดิมๆ
ไม่เปลี่ยนหน้าเดิม
หน้าเดิม
หน้าเดิมนะคะอันดับที่103คุณธนินท์
ค่ะ
เจียรวนนท์ค่ะประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์มีทรัพย์สินทั้งหมดนะคะ
อืม
18,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่
ค่ะ
543,000 ล้านบาท
โอ้โหแล้วที่ตามมานะคะในอันดับที่156นะคะคุณเจริญสิริวัฒนภักดีค่ะประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทไทยเบเวอเรจนะคะมีสินทรัพย์ 13,500 ล้านดอลลาร์หรือ 400,000 ล้านบาทนั่นเองนะคะ
อันดับที่
อืม
264 คุณสารัตน์รัตนาวดีนะคะอันนี้ก็
ค่ะ
Gulf Energy Development นะคะมีทรัพย์สินทั้งหมด 8,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินไทย
ค่ะ
267,000 ล้านบาทด้วยกันในภาพรวมนี้ให้คุณผู้ชมดูภาพรวมของโลกไปแล้ว
อืม ค่ะ
ดูภาพรวมของไทยแล้วนะคะก็ปรากฏว่าในภาพใหญ่ทั้งหมดที่
ไทย
Forbes Magazine มีการรายงานกันก็ปรากฏว่ามีอภิมหาเศรษฐีโลกที่ติดอันดับจำนวนทั้งสิ้น 2,755 คนเพิ่มขึ้นจากปีก่อน660
ค่ะ
คน เพิ่มขึ้นคุณนินานั่นหมายความว่าโควิดไม่ได้ทำให้เศรษฐีเนี่ยลดจำนวนลงนะคะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่อีก
ค่ะ
493 คนในจำนวนนี้ 210 คนเป็นเศรษฐีชาวฮ่องกงแล้วก็เป็นชาวจีนสำหรับผู้ที่ติดอันดับมีทรัพย์สินรวมกันทั้งหมด 13.1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินไทย 393 ล้านล้านบาทยอดทรัพย์สินรวมดังกล่าวถือว่าเพิ่มขึ้นจากปี
อือฮึ
2563 ถึง 8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเพิ่มขึ้นเป็นเงินไทย 240 ล้านบาท
เห็นแล้วนี่ตัวเลขค่ะ
สถานการณ์โควิดไม่ได้ทำให้เหล่าอภิมหาเศรษฐีนี้มีทรัพย์สินน้อยลงเลยค่ะ
เห็นตัวเลขก็ตาโตเลยนะคะทรัพย์สินเพิ่มขึ้น
เราได้แต่มองตาปิบๆร้อยล้าน
บวกเป็นระดับร้อยล้านล้านบาทเลยนะคะ
ร้อยล้าน240 ล้านล้านบาทในภาพรวมของอภิมหาเศรษฐีที่
โอ้ โอ้อะ
Forbes Magazine มีการจัดทั้งหมดนะคะ